จะฉุดช่วย คนส่งเสริมคนได้อย่างไร วันนี้พวกเราได้รับวิถีธรรม ล้วนเป็นเพราะได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ฟ้าเบื้องบนพระคุณของพระบรรพจารย์ อีกทั้งได้รับการแนะนำและฉุดช่วยจากอาจารย์แนะนำรับรอง หลังจากนั้นยังมีนักธรรมอาวุโสให้การส่งเสริมจึงค่อยๆเข้าใจถึงความสูงส่งล้ำค่าของธรรมะ พระอาจารย์กล่าวว่าบำเพ็ญธรรมบำเพ็ญจิตบำเพ็ญจิตไม่ใช่พูดเฉยๆจะต้องไปฉุดช่วยคนส่งเสริมคน ดังนั้นจึง จะต้องนำธรรมะดำเนินอยู่ในชีวิตประจำวัน จึงสามารถทำให้ ผู้คนทั้งหลายสัมผัสถึงความสูงส่งล้ำค่าของธรรมะได้ โดยเฉพาะบิดามารดา และคนในครอบครัวของตน ตลอดจนถึงญาติพี่น้องและเพื่อนๆ ยิ่งควรไปฉุด ช่วยส่งเสริม เช่นนี้จึงสามารถนำธรรมะกล่อมเกลาครัวเรือน แล้วค่อยๆไปสู่สังคม จนกระทั่งนำธรรมะกล่อมเกลาทั่วล่าก็คือทั่วโลกนะครับผม และให้วิสุทธิภูมิปรากฏขึ้นบนโลกได้ในที่สุด ทำไมจึงต้องฉุดช่วยคนส่งเสริมคน สังคมในปัจจุบันมีสภาพอันวุ่นวายเกิดขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัตินะครับผมต่างๆช่วงนี้ก็ระบาดหนักนะครับผม ก็ภัยพิบัติต่างๆมากมายนะครับผม หลังจากคุณธรรมการปกครองตกต่ำคุณสัมพันธ์เสื่อมโทรมจนก่อ บาปกรรมอย่างร้ายแรง ปราบ เมิ่งจื้อกล่าวว่า เมื่อ โลกจมอยู่สู่หายนะ จะกอบกู้ได้ด้วยธรรมมีเพียงอาศัยอนุตตรธรรมจึงสามารถกอบกู้โลกให้สงบสุขและกล่อมเกลาจิตใจผู้คนให้ดีงาม ผู้บำเพ็ญธรรมต้องมีมหาเมตตากรุณาเห็นเวไนยก็คือเวไนยก็คือเห็นพี่ๆร่วมโลกทุกท่านนะครับผมก็เปรียบเสมือนเป็นพี่น้องด้วยกันนะครับผมแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเรียกพวกเราว่าเวไนยนะครับเวไนยทั่วร่าเป็นดั่งพี่น้องกัน เป็นดั่งเลือดเนื้อเดียวกัน จนทนเห็นพวกเขาตกระกำลำบากเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภูมิวิถีหกแล้วไม่ไปฉุดช่วยได้อย่างไร มหาปณิธาน10ประการที่พวกเราได้ตั้งไว้เป็นปณิธานของพระโพธิสัตว์ ด้วยเหตุนี้จึงควรดำเนินในโพธิสัตว์มรรค แม้ยังไม่ได้บรรลุโพธิญาณแต่ก็ต้องฉุดช่วยเวไนยอย่างกว้างขวางก่อน เมื่อเวไนยได้รับการฉุดช่วยตนเองก็จะได้รับการฉุดช่วยด้วย จะฉุดช่วยคนได้อย่างไร คิดจะฉุดช่วยคนต้องอาศัยคุณธรรมครองใจผู้คน ด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตน อ่อนโยนยอมให้มีวาจาสุภาพเรียบร้อยปฏิบัติตนให้เป็นปรากฏ ซึ่งธรรมในใจสิ่งที่ดีพูดในสิ่งที่ดีและทำในสิ่งที่ดี จะต้องหมั่นเพิ่มพูนความรู้ทางธรรมให้กับตนเองด้วยการอ่านหนังสือธรรมะ พระสูตรคัมภีร์ ต่างๆแล้วก็โอวาทของเซียนพุทธะนะครับก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงมาเมตตาไว้เข้าชั้นศึกษาธรรม เข้าชั้นประชุมธรรมและร่วมกิจกรรมงานธรรมต่างๆอยู่เสมอ พยายามยกระดับจิตตน ยกจิตใจของตนนะครับผมให้ขึ้นสูงๆขึ้นไปเรื่อยๆ ให้ผู้คนสัมผัสถึงความสูงส่งล้ำค่าแห่งธรรมในตัวให้ในตัวเองตัวเรานะครับผมหากทำได้เช่นนี้เมื่อไปฉุดช่วยคนหลักธรรมที่กล่าวออกมาก็จะสะสมเหตุผลนะครับผมทำให้เกิดความยินดีอยากจะมาบำเพ็ญด้วย <coughs> การฉุดช่วยคนต้องมีเจตนาที่สมบูรณ์ เจตนาที่บริสุทธิ์ เริ่มฉุดช่วยผู้คนจากที่ใกล้ไปสู่ไกลจากญาติ สนิท ชิดใกล้ไปสู่ญาติที่ห่างไกลดีที่สุดเริ่มจากครอบครัวของตนจากนั้นก็จะฉุดช่วยญาติพี่น้องและเพื่อนๆดังที่พระอริยะกล่าวไว้ว่าสนิทสนมรักใคร่พ่อแม่และญาติพี่น้องก่อน จากนั้นก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ปวงชน ต้องรู้จักสังเกตดูฉุดช่วยผู้มีบุญสัมพันธ์ก่อนอย่ามีใจละโมบฉุดช่วยส่งเดชอีกทั้งต้องดูด้วยว่าตัวเขาและครอบครัวประกอบสัมมาอาชีพ หรือไม่ และตัวเขามีความประพฤติที่เที่ยงตรงหรือไม่ สัมมาอาชีพก็คือสัมมาอาชีพที่สุจริตนั่นเองนะครับผมแล้วก็ไม่เบียดเบียนกับชีวิตหรือว่า เลือดเนื้อของผู้อื่นนะครับผม เกี่ยวกับสาเหตุของการรับวิถีธรรม ความสูงส่งของอนุตตรธรรม และสิ่งที่ควรทราบ เช่นเรื่องเงินสร้างกุศลรับวิถีธรรม ต้องอธิบายให้ชัดเจน ไม่ใช่ว่าผู้รับวิถีธรรมมาถึงสถานธรรมแล้วค่อยอธิบาย จะส่งเสริมคนได้อย่างไร เซียนพุทธกล่าวว่าไม่กระจ่างชัดหลักธรรมจะบำเพ็ญธรรมได้อย่างไร คิดจะบำเพ็ญธรรม ก่อนอื่นต้องกระจ่างชัดในหลักธรรม จึงจะบังเกิดความจริงใจ ดังนั้นต้องส่งเสริมญาติธรรม เข้าร่วมชั้นประชุมธรรมต่างๆในอาณาจักรธรรม ค่อยๆศึกษาไปตามลำดับขั้นตอน ค่อยๆส่งเสริมให้มีทัศนคติที่เที่ยงตรงอยู่เสมอ การบำเพ็ญธรรมมิใช่เป็นการเอาแต่พูดเฉยๆ ควรที่จะ ให้การรู้และการดำเนินสอดคล้องกันจึงจะมีความก้าวหน้า โดยส่งเสริมญาติธรรม ศึกษาเรียนรู้จริยะพุทธระเบียบและรายละเอียดต่างๆในการปฏิบัติงานธรรม อีกทั้งสนับสนุนให้ เข้าร่วมปฏิบัติงานธรรม ท่ามกลางการดำเนินปฏิบัติสัมผัสถึงความสูงส่งของ ธรรมะ ยกระดับสภาวะจิตและการบ่มเพาะคุณธรรม เมื่อญาติธรรมเจออุปสรรค ควรช่วยคลี่คลาย เรื่องเฉพาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผม ยามเจ็บป่วยได้ไข้หรือมีงานศพเราต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษ เพื่อให้ญาติธรรมได้รับความอบอุ่นจากอาณาจักรธรรม มีโอกาสต้องไปส่งเสริมเอาใจใส่ที่บ้านญาติธรรม ทำความเข้าใจสภาพของครอบครัว และส่งเสริมคนในครอบครัวของเขา เพื่อนำธรรมะกล่อมเกลาสู่ครัวเรือน ต้องแสดงบทบาทที่ดี เขาเรียกว่าของสะพานเชื่อม เป็นเรียกว่าสะพานเชื่อมประมาณนี้นะครับผม ให้ญาติธรรมเข้าใจความทุ่มเท ใจของทันจูทันจูก็คือเจ้าตำหนักพระนะครับผมและนักธรรมอาวุโสทุกท่าน อีกทั้งต้องให้ทันจูและนักธรรมอาวุโสเข้าใจสภาพของญาติธรรม ประกาศบารมีคุณของเซียนพุทธะ และนักธรรมอาวุโสอยู่เสมอ หากโอกาสที่สะสม เหมาะสมแนะนำให้อาวุโสรู้จักเพื่อให้การส่งเสริมและเอาใจใส่ สรุปนะครับคำพังเพยกล่าวไว้ว่าระฆังหากไม่ตีก็ไม่ดัง คนหากไม่ได้รับการสั่งสอนสั่งก็ไม่รู้จักใฝ่ดี คนคือเวไนยที่มีความรู้สึกสำนึกคิด อยากจะฉุดช่วยคนส่งเสริมคน วิธีที่ดีที่สุดก็คือให้ความรักความเมตตาและความทุ่มเทใจ มีคำกล่าวว่าฉุดช่วยคนต้องฉุดช่วยจนขึ้นฝั่งธรรม ส่งพุทธะต้องส่งให้ถึงพุทธภูมิ ส่งเสริมญาติธรรมใหม่คนหนึ่งให้เข้าใจหลักธรรม บำเพ็ญธรรมไม่เพียงเป็นความหวังของเหล่าเซียนพุทธะ ยังเป็นความปรารถนาของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ตลอดจนถึงบรรพชน7ชั้นลูกหลาน9เชั่วคนด้วย ดังนั้นผู้ที่เป็นอาจารย์แนะนำรับรอง เมื่อได้รับการกราบจากผู้คน จะไม่เตือนใจตนเองทุกวันได้อย่างไร พระอาจารย์จี้กงกล่าวว่า การได้รับธรรมล้วนเป็นบุญปัจจัยจากอดีตชาติ รู้จักบำเพ็ญธรรมปฏิบัติธรรมนั้นเป็นรากบุญอย่างลึก ถูกเขาหยอกเขาด่าถูกใส่ความล้วนไม่เคืองไม่คิดแค้นไม่กล่าวโทษ แม้ชีวิตกาย เป็นผงธุลีก็แล้วแต่ฟ้าลิขิต สละตนเพื่อธรรมตอบแทนพระคุณองค์ธรรมมารดา เสมอต้นเสมอปลายมุ่งในธรรม รับประกันเจ้าก้าวขึ้นสู่แดนวิมาน ฉุดช่วยคนฉุดช่วยตนอีกทั้งฉุดช่วยผู้อื่นบำเพ็ญ บ่มเพาะคุณธรรมภายใน และสร้างกุศลภายนอก กุศลพร้อมมรรคผลสมบูรณ์รับสารเชิญ บรรลุธรรมคืนสู่อันตรภูมิ คงชื่อ ไว้ ตราบนิรันดร์ประจักษ์มรรคผลฉุดช่วยบรรพบุรุษ7ชั้น9เชั่วคน จะฉุดช่วย คนส่งเสริมคนได้อย่างไรก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผมก็ ในกายวาจาความคิดการกระทำหรือว่า ในการอ่าน ออกไปแล้วสำเนียงไม่ชัดเจนบกพร่องประการใดวิงวอนต่อ เราหมู่เมตตาพระศาสนาทั้ง5และสิ่งศักดิ์สิทธิ์สากลในโลกโปรดเมตตาประทานอภัย นักธรรมอาวุโสที่มีความรู้มากกว่าโปรดชี้แนะนะครับผมโดยความรู้ที่มีขอบเขตที่จำกัดก็มา ถ่ายทอดเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆน้องๆทุกท่านญาติธรรมทุกท่านนะครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ